เป็นไงครับนั่นแน่ เห็นไหมครับความสนความน่ารักความสดใส ความแข็งแรง ทุกสิ่งทุกอย่างครับในตัวเดียวในเชือกเดียวครับ ความมึนนะความดื้อ อาบน้ำใหม่ๆก็ต้องขัดแบบนี้นะขัดตัวถูตัวยังเล็กอยู่ แต่ไม่กล้าที่จะถูเสาถูอะไรมากมายนะตอนเล่น อะไรไปตามภาษาของแกอ่อนไปก่อนครับ อ่อนๆนุ่มๆเล่นไป ดูครับ ได้นู้นได้นี้ เอาอะไรถอยถอยมาเนี่ย สนุกครับสนุก นั่น นั่น ไปไหนทีนี้ไปหาแม่ กินนมนอน พักผ่อน ตามอัธยาศัย กำลัง สนนะสี่เดือนนะสี่เดือนครับวันนี้ อันนี้ครบสี่เดือนครับยี่สิบหก ยี่สิบหกเดือนหนึ่งแล้วเนาะ สี่เดือนเต็มครับวันนี้ดูความสดใสดูความ ดูความตึงครับตัวตึง นั่นเอาอะไรทำอะไรกันนั่น หมดครับที่นอนขาดเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง ซ่อมให้อ่าซ่อมให้ก็เอาอีกซ่อมให้ก็เอาอีกนะ ขัดท้องขัดหลังขัดถู ขัดแข้งขัดขา ขัดสีฉวีวรรณ ขัดเนื้อขัดตัวครับนี่ ข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมา ก็ไม่จะทำอะไรกันนั่น นิ่งไม่ได้ ไม่นอนนะคนนี้ไม่นอนนะอ่ะมานอนเลยนอนบ่ เช้ายังไม่นอนแล้วนะเช้าอยู่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับความอ่านแน่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อืมอืมอืม อืม ก็อดทนครับทน <laughs> ทนดูความซนของเด็กนะนั่น เอาเอายังไงครับเอายังไงครับนั่น นั่น นั่น อืม อืม สดใสครับสดใส ความน่ารักความสดใสความแข็งแรง ท้องก็ป่องแล้วท้องป่องแล้ว กินเยอะแล้วตอนนี้ แม่กินก็กินกับแม่ครับอาหารเลยนี่ เริ่มเก่งแล้วฝนริน เอาจะเอาออกไงครับขาทีนี้ เอา ขอบคุณทุกการรับชมครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามฝนรินด้วยครับ ช้างน้อยน่ารัก แสนซนฝนริน